ก็ทำให้เสมือนหนึ่งว่าพระพุทธเจ้ายังทรงพระชนอยู่เนี่ย พระบรมสารีริกธาตุก็หมายถึงธาตุที่เป็นส่วนของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าเป็นสัมมาสัมพุทธะเนี่ย เป็นผู้เข้าถึง เป็นผู้ตรัสรู้และ เข้าถึงธรรมที่เป็นอากาลิโกละ ถึงแม้จะล่วงผ่านกาลเวลา สองพัน สามพัน สี่พัน ห้าพัน ปี หรือเป็นแสนล้านปีก็ช่าง พระพุทธเจ้าท่านดำรงอยู่โดยธรรม ดำรงอยู่โดยกระแส ดำรงอยู่โดยธาตุ ส่วนใดที่เป็นสื่อสัมพันธ์ให้ระลึกถึงพระพุทธเจ้าได้ พระองค์ก็ยังดำรงอยู่ตราบที่มีใครระลึกถึงได้โดยอาศัยธาตุ อาศัยธรรม อาศัยรูป อาศัยเสียง อาศัยสภาพต่างๆที่ทำให้คนระลึกถึงได้ ก็ชื่อว่าเป็นผู้ได้เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า เพราะเนื่องจากพระองค์ทรงดำรงอยู่โดยอากาลิโกอยู่แล้ว พระองค์จะปรินิพพานแล้วโดยพระวรกาย แต่ดำรงอยู่โดยธรรม ธรรมทั้งหลายก็สัมพันธ์โดยธาตุก็ได้ สัมพันธ์โดยรูป โดยเสียง โดยกลิ่น โดยรสได้ นั่นก็ อะไรก็ได้ ที่ ที่ทำให้ระลึกถึง ชื่อว่าเป็นเหตุให้ได้เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า การที่ได้เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าด้วยความเลื่อมใส ได้เข้าเฝ้าด้วยความศรัทธา ก็เกิดเกิดอานิสงส์เป็นอันมาก ผู้ใดที่มีความเลื่อมใสและศรัทธาเนี่ย มันมีกระแสเปิดทางแล้วนะ กระแสของพระพุทธเนี่ย กระแสของพระรัตนตรัยเนี่ยมันเป็นกระแสเดียวนะ เกิดกระแส วิมุตติ นั้น ใครก็ตามที่สามารถระลึกถึงพระพุทธเจ้าด้วยศรัทธา จนได้ทาง นั่นน่ะเขาก็จะได้หลักประกัน